สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีนะครับรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 29 ตุลาคม ในด้านของวันนี้นะครับมีมวยดีๆชกกันที่เวทีมวยรังสิตนะครับเป็นศึกนะครับมวยมันสนั่นเมืองนะครับช่อง 2 for You รับหน้าที่ยิงสดถ่ายทอดสด ตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนะครับส่วนด้านของฟุตบอลนะครับต่างประเทศค่ำคืนนี้นะครับมีหลายรายการด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟุตบอลเกาโซเซเรียอาของที่อิตาลีและฟุตบอลคาราบาวคัพของประเทศอังกฤษนะครับไฮไลท์ก็จะเป็นการเจอกันกับระหว่างทาง เอซีมิลานนะครับเปิดบ้านรับมือทางนาโปลีถือว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์ด้านของฟุตบอลเกาโซเซเรียอาค่ำคืนนี้นะครับ ซึ่งผมเมธาวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์ 2 ช่วงด้วยกันนะครับช่วงแรกวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองครับศึก 2 for You นะครับมวยมันสนั่นเมืองนะครับช่วงที่ 2 วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆนะครับ5คู่เหมือนเดิมนะครับเมื่อคืนนี้กินเต็มกินอิ่มกันในด้านของฟุตบอลนะครับเมื่อคืนนี้ 3 คู่คงจะกินกันนะครับในด้านของฟุตบอลวันนี้จัดให้เหมือนเดิมนะครับพี่ๆน้องๆมาเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้นะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจเพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับช่องทางการติดตามผมเมธาสามารถติดตามได้ 4 ช่องทางด้วยกันครับช่องทางที่ 1 เป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 2 เป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 3 เป็น YouTube เมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 4 เป็น Instagram เมธาเจ็ดสี4ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยก 168 นะครับสนอกสนใจครับรับข้อมูลข่าวสารมวยหน้าเล่นมวยหน้ารอง รวมถึงด้านของข้อมูลนะครับเกี่ยวกับไปด้านของฟุตบอลต่างประเทศและมีที่สำคัญมีลายเสียงให้ฟังฟรีๆกันทุกวันมีลายเสียงมวยให้ฟังฟรีๆกันทุกวันนะครับกับกลุ่มกีฬามวยพักยก 68 ช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างนะครับกลุ่มกีฬามวยพักยก 68 ผมเมธาการันตีครับอ่ะเราเข้าสู่ด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองช่อง 2 for You วันนี้กันเลยนะครับสำหรับด้านของมวยวันนี้นะครับ ศึกนะครับมวยมันสนั่นเมืองนะครับบวกเพชรยินดีบวก 2 for You นะครับมวยทำการช่วงเวลานะครับ6โมงเย็นถึง2ทุ่มนะครับคู่แรกนั่นของวันนี้ครับสิงห์ชุมพลนะครับนอนวัดยิมครับวันนี้เจอกับทางขวานฟ้าปอนิพนธ์พันธ์มวยคู่นี้เจอกันในพิกัดนะครับ33กิโลครับทางเจ้าครับสิงห์ชุมพลมาเท่าพิกัดส่วนทางเจ้าขวานฟ้านี่ก็ลดน้ำหนักไป 0.3 ไม่ต้องของมวยคู่นี้ครับราคาเรียบทางขวานฟ้าครับเป็นต่ออยู่ที่ราคา 11.8 นะครับทางสิงห์ชุมพลก็ถือเป็นมวยเพชรเข่าในเหนียวแน่นครับขวางหน้าดันแทงได้สูงได้ลอยได้ใหญ่ทางเจ้าขวานฟ้านี่ประเภทเปิดเกมเดินชนบูสู้ดียัน5ยกนะครับกระดูกมวยเบอร์มวยแข็งโป๊กทางเจ้าขวานฟ้าครับเล็กกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าเล็กพริกขี้หนูนะด้านของมวยคู่ที่1ครับเป็นด้านของวันนี้ผมเมธาครับยังชื่นชอบทางเจ้าขวานฟ้าครับในด้านของวันนี้นะครับเพราะว่าวันนี้ด้านของกระดูกมวยเบอร์มวยผมดูว่าดูดีกว่าเลยแหละทางขวานฟ้านะครับ ต่อยพวกระดับนู่นนะครับ ทางยอดกัน ยางนครศรี ต่อยพวกระดับนู่น ในด้านของทางเจ้ามนต์พระรามนะครับ ศิษย์เพชรฉลูพันธ์ กระดูกมวยเบอร์มวยครับ ระดับพวกเนี่ยเพชรทรงเพชรสามเนี่ยในด้านของทางเจ้าขวานฟ้านะครับ วันนี้เสียเปรียบรูปร่างก็จริง แต่ต้นๆเนี่ยอาวุธมวยหนักหน่วงรุนแรง ลุ้นนับลุ้นน็อกนะครับ คู่ที่ 1 ผมชอบทางขวานฟ้านะครับ คู่ที่ 2 ครับ เพชรดาราครับ วันของโฮมเจอกับทางเจ้าศิวราชนะครับ รอทันนิทา มวยคู่นี้เจอกันพิกัด 113 ปอนด์ครับ ทางเจ้าเพชรดารานี่มาขาดไป 0.1 ส่วนทางเจ้าศิวราชลดน้ำหนักไป 0.4 ครับ ไปด้านของมวยคู่นี้ราคาเรททางเพชรดาราต่อ 11-8 นะครับ ทางเพชรดาราเป็นมวยเพศเข่าในเหนียวแน่น สูงยาวใหญ่ หุ่นม้าเทพ ขวางหน้าดันแทงดี ส่วนทางเจ้าศิวราชเป็นมวยฝีมือครบเครื่อง อีกสมองมวยหลากหลาย แต่วันนี้เสียเปรียบรูปร่างครับ เล็กกว่าครับ มวยคู่ที่ 2 วันนี้ผมชอบทางมุมแดงเพชรดารานะครับ คู่ที่ 3 ครับ ใจสิงห์ครับ ลูกเจ้าแม่ไทรทอง วันนี้เจอกับทางเจ้าครับ ลีไอซ่าครับ ทีเด็ด 99 มวยคู่นี้ครับ เจอกันในพิกัดนะครับ 100 นะครับ 14 ปอนด์ครับ ทางใจสิงห์นี่มาเท่าพิกัด ส่วนทางเจ้าครับ อีไลซ่านี่ก็มาขาดไป 0.2 มวยคู่นี้ครับ ใจสิงห์นี่เป็นมวยเพศเตะขาต่อยหมัด อาวุธมวยหนักหน่วงรุนแรง ส่วนทางเจ้าอีไลซ่านี่เป็นมวยเพศอาวุธมวยหนักหน่วงรุนแรง โป้งๆ ลุ้นนับลุ้นน็อกทุกวินาทีนะครับ มวยคู่ที่ 3 นี่ผมชอบทางนะครับ อีไลซ่า ผมชอบทางมวยรอง ชื่นชอบไปทางของลูกหนักลูกแรงของน้องเขาครับ และคู่เอกวันนี้ครับ รุ่งวิทยาครับ ลูกเจ้าแม่ไทรทอง เจอทางก้องบูรพาทิพย์ท่าไม้ มวยคู่นี้เจอกันในพิกัดนะครับ 112 ปอนด์ครับ รุ่งวิทยานี่ก็ลดไป 0.3 ครับ ส่วนทางเจ้าก้องบูรพานี่มาขาดไป 0.1 ครับ ราคาเรทเปิดทางรุ่งวิทยาต่อ 5-4 นะครับ คู่ที่สูสีครับ รุ่งวิทยาเป็นมวยรุ่นน้องแต่กระดูกมวยเบอร์มวยแข็งโป๊กนะครับ ส่วนทางเจ้าครับก้องบูรพาก็สไตล์เตะขาต่อยหมัด ต้นๆไม่นับไม่น็อกเหนื่อยแน่นะครับ มวยคู่ที่ 4 ผมชอบทางรุ่งวิทยานะครับ อ่ะ สรุปให้ทราบอีกครั้ง มวยรักมวยชอบวันนี้คู่แรกนะครับ ชอบทางขวานฟ้า คู่ที่ 2 ครับผมชอบทางเพชรดารา คู่ที่ 3 ครับผมชอบทางอีไลซ่า และคู่ที่ 4 ผมชอบทางรุ่งวิทยานะครับ อ่ะ วันนี้ด้านของช่วงแรกครับ มวยน่าเล่นมวยน่ารองจบลงเพียงเท่านี้ เดี๋ยวช่วงที่ 2 ฟุตบอลเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ